สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพี่ผู้ภูมิครับ Surat46เคยนะ นี่ห่างหายไปนานนะครับ กลับมาแล้วนะครับสามพันเพชรทุกวันนะ ในมือแรกนะครับอัน ภาพเบลอขออภัยนะครับเพราะว่า โทรศัพท์พังนะครับผม โทรศัพท์พังนะเลยมากลับมาเล่นเครื่องหน่อยนะครับภาพอาจจะบ่ชัดนะครับขออภัยนะครับเพราะว่ามันปรับมัน ปรับการ์ดจอไปสูงบ่ได้ครับมันอยู่ได้แต่กลางนะครับมันเลยภาพอาจจะเบลอๆนะครับขออภัยด้วยนะครับ แต่บ่ลืม ก็ครับทำคลิปนะ สามเพจทุกมือนะกลับมาเขาทำเครื่องหน่อยนะครับ ก็สามารถเพจทุกวันเหมือนเดิมนะครับอันนี้กิจใหม่นะครับ RAGNAROK นะครับมาแล้วนะครับผมร้อยอัพโออาร์พร้อมนะครับ เป็นตันที่ร้อยสิบเอ็ดนะครับจากตันร้อยเก้านะครับเพิ่มมาร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนะครับเพิ่มมาสอง โอ อาร์ นะ อันนี้ของสัปดาห์แรกนะมีดอกบานะครับที่เขาไม่นะค่ารอดประตูนะครับ สูงสูงนาเลนนะครับแล้วก็จอดเบสนะครับตัวนี้ก็เลี้ยวนะครับแต่พลังงานหน่อยนะปานกลางต่ำ อ่ะ แล้วก็ ชาวตันนะตัวนี้ก็นาเลนนะครับ ซี เอ็ม นะครับ สุดนะครับตัวนี้ชาวตันนะ มาเลยตัวใดก็ได้ก็จะร้อยสิบเอ็ดนะ ให้มาโออาร์ทีมนะ ตัวอะไร อะไรวะ ไม่นึกว่ากูตี ซันติกาโซล่า กาโซล่า ร้อยแปดน้องก็ยังไม่ตรงเรียนนะตรงเรียนมันร้อยห้านะ แล้วก็แต้มนี่ปรับไหมนะครับ ร้อยแปดนี่ได้หกสิบนะครับจากปกติร้อยแปดได้ร้อยแปดสิบนะครับ นี่ได้หกสิบนะร้อยเจ็ดได้สามสิบนะครับร้อยหกกับร้อยห้าได้สิบแต้มนะครับ ต่ำกว่าร้อยห้าได้ห้าแต้มนะครับของกิจนี่นะ จากหน้าล็อกนะ แพ็กมาประมาณนี้นะ ภาพเบลอขออภัยด้วยนะครับผม มาถัดมาครับอีกมือนะครับ เดิมนะครับสามพันเพชรนะครับ ที่แรกผมว่าแบบผมจะวาดนะครับเพราะว่ามันเบื่อแห้งนะครับแต่ผมก็ อดบ่ได้นะครับอยากอัดเปิดให้เบิ่งนะครับกิจใหม่นะทั้งที่นะ เลย ร้อยหก เบื่อแห้งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> เครื่องเก่ามันห่างนะครับเลยๆกลับมาใส่ เครื่องหน่อยนะครับเครื่องเครื่องร่องนะครับ เครื่องที่ใส่ก่อนนะใส่เครื่องใหม่นะครับ <laughs> จักสิซื้อใหม่เลยแหละ มาเปิดให้เบิ่งก่อนนะ ถัดมาอีกมือมันก็เอาแพ็คมาหลอกอยู่แล้วนะครับ มือที่สามนะเอาแพ็คมาแล้วนะแพ็คห้าร้อยนะมือที่สามนะตามเป้านะ มือที่สามกับแพ็คห้าร้อยมาขายนะห้าร้อยที่หนึ่งนะ แล้วก็สามพันเพชรเหมือนเดิมนะครับ เอาตัวดีๆจักหนึ่งแน่ อาทิตย์แรกสัปดาห์แรก เยอรมันเนี่ยเนาะโอ้ตรงเลียดโอ้ ตรงเลียด นี่กิดกิดล่องนะครับกิดอันยี่สิบเอ็ดมือนะเดี๋ยวผมแถมให้นะคลิปนี้นะ สามพันนะมีคนขอมาให้ผมเปิดนะเดี๋ยวผมแถมเปิดให้เบิ้งนะครับสามพันเพชรนะ แต่ผมก็เอากิดลักเป็นกิด RAGNAROK นะครับตอนนี้ก็สิเปิดให้เบิ้งนะครับบางมือก็เปิดบางมือก็บ่เปิดนะครับ เก็บเพชรไว้เปิดสัปดาห์สองนะครับ โอ้ตรงเลียด เปิดนี้ก็ตรงเลียด หนักอยู่นะตรงเลียดเลยนะมาครับตัดมาอีกมือนะครับ เหมือนเดิมนะครับสามพันเพชรนะครับ มาเบิ่งว่าสัปดาห์แรกผมสิหลุดมาจากโตบ่นะครับ หลุดมาจากร้อยห้าร้อยสิบเอ็ดนะสิหลุดมาจากร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดบ่นะ สูงสุดมือแรกได้กันโซลานะครับสันติกับโซลาร้อยแปดนะครับ ตัวอะไรนี่ โอ้ตรงไปเบิดรุ่นนะ ได้ เข้าขันนักนะครับร้อยหก ล่างเกียร์ แพ็คอย่างไรนะแพ็คนี่จะมีนะครับทำเพชรเหมือนเดิมนะ เกลือแห้ง อ่างเกลือให้มาสามพันนะ โอ้ภาพ แหลกขอไว้เลยนะครับผม เซ็งเซ็งผมก็เซ็งเงินนะครับปัญหาเลยห่างนะครับ ไม่ดีกัน น็อกไปนะครับมันเล่นหลายนี่ <laughs> จะลีกแล้ว โอ้จีเคร้อยสี่ตรงเลด โอ้นาทีกันเต็ม เบิ่งนะผมจะให้เบิ่งนะ เบิ่งโหลดร้อยสี่นะบักนี้นะ สี่ตัวนะครับผมเปิดสามพันมานี่สี่ตัวนะครับแล้วก็มีแบบเปิดนอกรอบที่บ่ที่บ่ได้บอกลงคลิปอันนี้ให้เบิ่งก็ได้สี่มากกว่าสี่ตัวนะ มาครับถัดมาอีกมือนะ ใกล้แล้วนะครับว่า ผมเปิดในเบิ้งสองอันนี้ก็แหละแต่อันดับแรกอะ เปิดสามารถในเบิ้งก่อนนะของกิจแรกนั้นล็อกนะครับกิจหลักนะ อ่ะ แรกหน้าล็อกนะกิจหลักนะ นี่เครื่องหน่อยนี่ อัดจอแปลกๆจังหน่อยนะครับ <laughs> เครื่องที่ผมล็อกไอดีร่องไว้นะครับเป็นเครื่องหน่อยนะ วันนี้ก็ต้องได้มาเข้าไอดีหลักแล้วก็ซับกันไปซับกันมานะทั้งไอดีหลักไอดีร่องนะครับการที่เข้าไอดีร่องก็ต้องซับไอดีหลักออกนะครับ ตรงเรียนมันอุ้ยร้อยเจ็ดอยู่ ผมก็ย่านถึกแบนอะไรเห็นคนแบนถึกแบนหลายนะผมก็ ซับไปซับมานี่ผมก็ย่านถึกแบนทั้งสองไอดีนะผมแห้วเลยเด้บ่มีไอดีเล่นเลยเด้ <laughs> แต่ส่วนมากเห็นเขาว่ามันแบนย้อนว่าเล่น วี เอ หลายนะครับ วินชนะมันหลายกว่าแพ้นะครับ ผมเงินอยู่มันปรับมาเองเลยนะมันก็สละหลายกว่าตอนมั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 นบ่นับแพ้นะมันนับแต่ยามชนะนะครับ วี เอ นะ ช่วงได้ถึงแบนหลายนะครับ ท่งดีๆโอ้ย ไปเสียงเปิดได้ไล่เกลือนะร้อยห้า รุดเลทมา โอ อาร์ หนึ่งรุดเลทมา โอ อาร์ หนึ่ง มามือถัดมาเลย ไปแบบรวดเร็วนะสามพันนะบ่ทันได้หยังอยู่ครับตั้งแต่เปิดมานะครับถึง RAGNAROK ถึงกิจร่องนะกิจ ขอ RAGNAROK ก่อน สามพันเหมือนเดิมนะสัปดาห์แรกนะ สัปดาห์สองก็มาจัดในเบิ่งอีกนะครับผม กับบริลงคลิปโดนกับยัน เพื่อนๆลืมผมไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้เพื่อนลง ขออภัยนะครับผมแต่ผมก็มาจัดเบิ่งเปิดในเบิ่งซุ่มมือที่เก่านะครับผมก็ซุ่มเปิดนะครับแต่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งครับเพราะว่า สิหาตัวรีวงรีวิวก็ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็มันก็เล่นบ่ค่อยดีปานใดนะโอ้ตรงดีดีก็ มันแบบมันปิงนะครับยามมันเล่นนะครับ มันก็บ่ได้มันก็พอเล่นถูไทยนะครับแต่ว่ามันมันสิช้าไปจังหวะหนึ่งตลอดนะครับเล่นบ่มันนะผมเลยบ่ เพิ่นว่าเบิดไฟเล่นนะครับง่ายๆนะ เดี๋ยวถ้าได้เครื่องใหม่นะครับจึงไฟกลับมานะอันนี้มันก็มาทำคลิปให้เบิ่งครับ แต่ถามว่าเล่นบ่ก็เล่นนะครับตอนนี้ก็แชมป์ทุกโหมดแล้วนะ อิตาลี ปักเกาสวยงามกี่เคปักเกา <laughs> เดี๋ยวนี้มันก็แชมป์ทุกโหมดนะครับผมก็จะเล่นหาอย่างนี้ก็มันก็ได้ส่ำนั้นแล้วกับยี่สิบดาวแล้วก็ห้าสิบดาวนะครับ พอรีไปมันก็ตกไปซ้ำกันเบิดคือเก่านะครับร้อยดาวสองร้อยดาวก็ตกไปซ้ำกันคือเก่านะครับเพื่อขาดนะ <laughs> จักสิเล่นเอาอิหยังเนาะมันฮอดแชมป์ทุกอันนั่นเนาะ อ่ะถัดมาอีกมือครับ ส่งท้ายนะสวยๆนะ ไปหาหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เห็นร้อยแปดแต่มือแรกตัวเดียวนะครับแต่ก็บ่มาอีกเลยนะ มาบ่ โอ้ท่องกับเปิดรุ่นเลย ร้อยหก บ่ไหวว่ะท่งแบบนี้ หนักแฮง มาคอยดีเด้อกิจนี่ กิจนี่ผมก็เปิดได้ตัวมาหลายๆนะครับซุ่มร้อยสี่นะผมก็เอาไปแลก แลกต่อเวลานะได้พันพันต่อเวลานะผมก็เปิดเปิดต่อเวลาแลกเบิดนะครับบ่ได้เก็บตรงเก็บแต้มเลยนะกิจนี้นะ ไอคอนบ่นี่เอพีไอคอนบ่นี่ โอ้มาเรียนเตียนร้อยแปดเนาะ ไดล่าอูนี่ไปแลกเป็นร้อยสิบเอ็ดเลยนะผมนะคันไดล่าอูนะแต่มัน แต่มันเตียดร้อยแปดโอ้ยคันจะไปแลกแต้มก็ได้ร้อยแปดสิบนะครับรวมกับอะไรผมก็ มันก็บ่พอเขานะมันก็เป็นสี่บ่พอสามร้อยจำนะแลกนะ มาซาป้าผมเอาอะไรไปย่อยเรียนเบิดแล้วนะ แต่เก็บไปเรื่อยนะครับที่นี่นะเปิดก็นะเบิ่งเพจผมก็สิเบิดแล้วนะยังหมื่นสองนะคันล่าอูมานี่โอเคเลยนี่ อ่ะคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณในการรับชมนะห่างหายไปหลายมือนะครับผมโอ้ โทรศัพท์มีปัญหานะครับผมขออภัยด้วยนะครับที่แบบ มันแหลกนะครับภาพกระตุ้งกระตุกนะครับภาพแหลกงักภาพแตกนะครับ ภาพแตกภาพซ่านะครับขออภัยด้วยนะครับผม ไม่เล่นเครื่องหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะ คลิปนี้เพียงนี้ครับฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมกำลังใจดีๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์สองครับผม